ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพร
ครับ สวัสดี
วันนี้มาตามแนวทางของคุณพ่อเนาะค่ะ ได้มาแล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้า เด็กมันแต่หลายเมื่อแล้วลูกก็ดีพอยิงอีกวันบ่ทันได้ว่างอะนะพอดีหยอดน้ำกรดแต่อย่างอยู่กันเลยยุ่งๆกันเลยบ่ได้ส่งไปให้ไล่ไปให้หนูเมื่อเช้าเขาก็ส่งไปเอ่อแบบสรุปไปเลยลูกเอ่อสองหางนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ เป็นเป็นสูตรคำนวณคือเก่าบ่ค่ะ
แม่นลูกแม่มันก็หลุดหลุดเมื่อที่แล้วก็ผิดผิดเล็กผิดหน่อยโอ้ยมันสวยๆจังเลยลูกวันนี้ก็คือสิมีโอกาสดีดอกลูกมีโชคดีดอกวันเนี่ยมันมันมัน
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ได้ เอ่อหาสี่สี่ห้านี่ละแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดเป็นกันน่ะ
อ๋อ ค่ะ ที่ที่พ่อส่งมาให้
สามตัวกัน
สามสี่กับเก้าห้าล่ะค่ะ
เอ่อโบแมนลูกงวดเบอร์เบอร์เศร้านี่บ่
ค่ะ มีมีสามสี่กับหกห้านำค่ะ
เออ อันอันนั้นอันนั้นตอนเปิดลงมาเบิ่งอีกนี่ลูกมันมีอีกหมดเช้านี่พอต้องไก่สี่ห้ากับเจ็ดหกเขาเด็ด
อ๋อสี่ห้า
อ่าฮะแม่นลูกแม่นล่าสุดล่าสุดแต่หกห้าก็สวยอยู่คือกันแหละอืม
คือ
เห็นบ่
จ้ะคือคือพ่อเน้นสองตัวนี้เลยบ่ค่ะ
แม่นลูกสองหางครับไอ้สองหางเลยสามตัวก็คือ เอ่อสามห้าสี่ก็ได้แต่สามสี่หามันจะเป็นเลี่ยงกันพอเนาะ
ค่ะ
จะไอ้สามห้าสี่แล้วก็ขันตาอีกสามตัวก็ ตัวหนึ่งก็คือสามเดี๋ยวเดี๋ยวมันพอดีพอขับรถลงเขาก็ลงรถไถอืมมันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งห้าห้าห้าสามห้าสามตรงนี้นะสามสามตรงนี้สี่สามเจ็ดบ่ลูก
สี่สามเจ็ดเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
ถือ
สี่สามเจ็ดอ่าตรงตัวล่างพอก็ชอบเจ็ดหกเจ็ดหกตัวเดียวเลย
สามตัวนี้สิมีสี่สามเจ็ดกับสามห้าสี่เนาะค่ะ
แม่นลูกแม่นข้างล่างก็คือเจ็ดหกแยกแยกให้เพิ่นเลยมันจึงบ่สับสนติดสี่ติดติดสี่ติดห้าคือเป็นเลขบนไป ข้างล่าง เอ่อข้างล่างก็เจ็ดหกบ่ต้องกลับเลยเจ็ดหกเปลี่ยนลงตรงรถ
เจ็ดหกบ่ต้องกลับเนาะค่ะ
แม่นลูกแม่นมันมันไอ้เด้อคือหกเจ็ดคือบอกมันคือบอกบอกบอกเจ็ดหก
ค่ะ
เออเกิดที่มันบ่มีเจ็ดมันไม่มันบ่มีหกแต่สี่ห้าห้าสี่นี่ก็คือจะเป็นข้างบนสามห้าสี่แล้วก็สามเออสี่สี่สามเจ็ดเนาะอ่าคำนี้คือเลขบนครับมีสี่ไม่หาคืออยู่บนเจ็ดหกคืออยู่ล่าง
อืมเจ็ดหกเป็นเจ็ดเก้าได้ไหมครับพ่อ
เออเนี่ยแต่คนมากลูกแหละแต่แต่คนมากครับ
อ๋อครับ ครับ
มันเอ่อ
แต่ว่า
แต่พ่อชอบแต่พ่อชอบเก็ตหก
ครับแต่ของพ่อมันเคยเป็นอยู่ครับเพราะว่าตอนนั้นพ่อให้ศูนย์หกมันออกศูนย์เก้าอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ครับครับมันเป็นอยู่ครับหลายรอบอยู่พ่อ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วหาศูนย์กับหกศูนย์ได้แบ่งแต่
ครับผม
โอ้
นี่ก็เข้าตัวกลับตัวเข้าวิดแต้มหนึ่งงี้เนาะพ่อเนาะ
แน่นลูกแน่นเป็นวันนี้พ่อก็คือคือคือรักตามนี้แหละเอ่อตามที่บอกไปนั่นแหละ
ครับแต่ว่า
หกห้าสี่
ครับอืมแต่ว่าอันแอดแอดมินนี่ก็จะกลับหัวไปให้พ่อด้วยนะครับผมเป็นเจ็ดเก้าด้วยนะครับ
ครับลูกครับ
ครับก็
เพื่อเพื่อแต่ตุ๊กแกตุ๊กแกมันเคยเห็นไหมพ่อเนาะตุ๊กแกอยู่อยู่อยู่สวนอยู่บ้านสวนอยู่สวนยางมันผมมันมาแต่อยู่งวดที่งวดที่มันออกเจ็ดเก้าพ่อพ่อเอ่อพอตั้งคือนี่นี่นี่ไล่ไปนี่ว่าไล่ไป
ครับ ครับ
มันบดตอบมากพอพ่อลืมกดตังค์ไอ้กดกดส่งเงินให้เขาเนาะในเป๋าตังค์
ครับ ครับ
โอ้รู้เอาเจ็ดเก้าโอ้ยพอเสียใจเลยหมดเสียหลายกันแต่มันพอพอมันลืมกดกดกดไอ้กดโอนเงินให้เขาไม่รู้
ครับ
วันนี้วันนี้เขาก็มาบอกทั้งห้องทั้งกลางวันกลางคืนเลย
อ๋อครับ
กลางคืนกับห้อง ขอให้มาหน้าขอให้ได้ยินเสียงรถไถก็พอแล้วรถไถห้องบอกเลยเจ็ดเก้า
อ๋อครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลยนะ
ร้องร้อง ร้องเป็นเลขเลยใช่ไหมพ่อ
แม่ลูก
อ๋อ
ฟังฟังแบบใดก็คือบ่บ่เพี้ยนว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็บ่ได้ห้องเทื่อเดียวนะห้องบ่อยๆห้องแบบซ้ำๆกันนั่นแหละ
ครับ ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าผมเชื่อก็ผมเชื่อก็หาเข้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเอ้า
อ๋อครับ
เจ็ด เจ็ดตัวนี้คือให้คือน่าสิมาออกดูแท้เดี๋ยวนี้
ครับ
ปกติเขาจะบ่ห้องเนาะบ่ห้องมาตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่สงกรานต์สุหลังสงกรานต์มาบ่ห้องเลยมาห้องเขาก็สิมาห้องบางสี่หามือมาเนี่ย
ครับ อืมแล้วที่ตุ๊กแกร้องบอกมาตรงกับสูตรคำนวณของพ่อพอดีเลยใช่ไหมครับ
อ่ามีลูกมันมีแต่พอว่ามันมันเป็นเอ่อมันเป็น มันเป็นเลขที่ออกมาซ้ำซ้ำกันดูเนาะ
ครับ
เขาก็เลยบอกให้แต่พ่อในสูตรของพ่อมักๆคือเจ็ดหก
อืม
อามันก็ตัวเนี้ยตุ๊กแกเพิ่นอาจจะให้ก็ได้ให้เจ็ดเก้าก็ได้ ของที่เขาบอกหมดเนาะ
ครับ
อ่าลองลองกันไว้เบิ้งเจ็ดหกเจ็ดเก้า
อืม
แล้วพ่อก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ
ก็ ครับ อืม
เออ
สามตัวสามห้าสี่นี่
สามห้า จ้า
ครับ
แล้วก็สี่สามเจ็ดหรือสี่เจ็ดสามตัวเดียวกัน
ครับ
อ่าสามก็ข้างล่างเจ็ดหก
ครับ
ขนูก็ถ้านิ้วกันในพ่อก็เจ็ดเก้า
ครับ
อ่าเจ็ดเจ็ดหกไม่ต้องกลับมาลูกให้ตรงๆเลยครับ
ครับ
กลับน้อยหน่อย
ครับ
อ่าเจ็ดหกนี่เอาแห้งนะ
ครับ
อ่า
อืม งวด งวดนี้พ่อ พ่อมั่นใจไหมครับ
มั่นใจลูกมั่นใจเจ็ดหก
อืม ครับ เจ็ดหก
เจ็ดหกห้าสี่อ่าห้าสี่บน
ครับ
แยกบนแยกล่างให้
ครับ
อ่า
อืม
สามห้าสี่ถ้าจะเอาสามสี่ห้ามันก็ดูดูมันเลี่ยงกันเนาะ
ครับ
มันเป็นเลขที่เลี่ยงกัน แต่แล้วแต่ผู้เพิ่นมักแต่ว่าว่าที่หมุนเอา
ครับ เลข เลขของแม่บ้านที่ว่าแกถูกเป็นประจำประจำนี่ แกได้ตัวไหนครับพ่องวดนี้
วันนี้เจจะก็ได้แบบตัวเดียวกับพ่อเนี่ย
ครับ
อ่าจะได้จะได้ตัวเดียวกับพ่อ
ครับ
เพราะว่าทำว่าเขายกเขายกนิ้วให้แกเอ่อยกมือสองข้างขึ้นไปแต่หัวไม่โป้งมือเขาเขาไม่มี
ครับ
มีมีอีกข้างหนึ่งมีสี่นิ้ว อีกข้างหนึ่งมีห้านิ้วแต่ว่าจะเป็นเก้าหรือเป็นสี่ห้าก็ว่า
อ๋อ ครับ
เออพอดีมันก็ต้องกับเลขสูตรว่า
ครับ
เออท่านนี้ไว้ถามพ่อก็ลืมเลยนะเนี่ย
ครับ
เออแกก็เลยซื้อลอตเตอรี่โอ้หลายใบอยู่
ห้าสี่ใช่ไหมครับพ่อ
ครับห้าสี่สี่ห้านี่
อ๋อ ครับ
อ่าฝันว่าเขายกมือให้แกสองข้าง
ครับ
ข้างไม่โป้ไม่มีไม่มีแต่โป้งมือนะ
ครับ ครับ
แล้วมันก็เหลืออยู่สี่อีกข้างหนึ่งมีอยู่ครบห้านิ้ว
ครับ ครับ
เออก็เลยก็เลยว่าสี่ห้าห้าสี่หรือเปล่าอย่าบอกมีไหมเออมันมีแต่มันจะออกหรือเปล่าเออบอกแกอย่างนี้
อืม ผม ผมก็ชอบอยู่นะพ่องวดนี้ห้าสี่สี่ห้านี่ครับ
อ่าพ่อชอบชอบมาตลอดลูกไม่ไม่เคยทิ้งเลยพ่อทำทำสูตรมาตั้งแต่แรกๆนี่ครับมันก็มีแต่ห้าสี่สี่ห้าเต็มเลย
ครับ
อ่าแต่เราจะจับถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ครับ
อืม
ครับ ก็ขอ
ให้มานะลูก
ครับ ครับก็ขอบคุณพ่อพรนะครับผมสำหรับแนวทางงวดนี้เนาะขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
จ้ากับจ้า
ค่ะ ค่ะก็เป็นแนวทางของพ่อพรขอนแก่นนะคะ กับมีตุ๊กแกมาห้องบอกคุณพ่อพร้อมนะคะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ